เรือนจำโบราณจีลอง Old Geelong Gaol ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทั้งน่าหลงใหล และน่าขนลุกที่สุดของรัฐวิกตอเรีย ประเทศออสเตรเลีย เพราะมันไม่ได้เป็นแค่คุกเก่าแก่ แต่ยังสะสมพลังงานบางอย่างที่ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ แถมยังมีประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย และความทุกข์ทรมานของผู้คนที่เคยผ่านเข้ามาในที่แห่งนี้ เรือนจำจีลองถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศ 1849 และใช้เวลาก่อสร้างยาวนานถึง 15 ปี ก่อนจะแล้วเสร็จในปีคศ 1864 จุดประสงค์ดั้งเดิมของเรือนจำแห่งนี้ คือการคุมขังนักโทษที่มีคดีร้ายแรง ภายในถูกออกแบบตามสถาปัตยกรรมสไตล์เรือนจำอังกฤษยุควิกตอเรีย แข็งแรง หนักแน่น และเย็นเยียบตั้งแต่แรกเห็น เรือนจำแห่งนี้เปิดใช้งานอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง 138 ปี ก่อนจะปิดตัวลงในปีคศ 1911 ระหว่างนั้นไม่ได้ถูกใช้เป็นคุกเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกปรับเปลี่ยนหน้าที่หลายครั้ง เช่น หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ถูกกองทัพออสเตรเลียใช้เป็นค่ายดักกันเชลยศึก บางช่วงถูกเปลี่ยนให้เป็นโรงเรียนอุตสาหกรรมสำหรับเด็กหญิง ซึ่งเป็นการคุมขังอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะเด็กๆต้องอยู่ภายใต้ระเบียบที่เข้มงวดไม่ต่างจากนักโทษ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่ากำแพงสูงและโถงมืดของเรือนจำไม่ได้เพียงแต่ขังร่างกาย แต่ยังขังวิญญาณและความเจ็บปวดของผู้คนจำนวนมาก จากเอกสารบันทึกทางประวัติศาสตร์พบว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 500 คนภายในเรือนจำจีลอง ตายจากหลายสาเหตุ ทั้งถูกประหารชีวิต ถูกทำร้าย และเจ็บป่วยโดยไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม ความตายจำนวนมหาศาลนี้กลายเป็นร่องรอยของพลังงานลบที่ยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่ หลายคนที่เคยเข้าเยี่ยมชม ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สถานที่แห่งนี้มีกลิ่นอายบางอย่างที่ไม่เหมือนพิพิธภัณฑ์ทั่วไป บางคนเล่าว่าเพียงก้าวเข้าไปในโถงทางเดิน ก็รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากใครสักคน ทั้งๆที่ตรงนั้นว่างเปล่า เหตุการณ์ลึกลับที่เล่าขานกัน 1. เสียงฝีเท้าและเสียงกุญแจโซ่ตรวน มีคนไม่น้อยที่ได้ยินเสียงก้าวเดินช้าๆในห้องขังที่ปิดตาย หรือเสียงกุญแจเหล็กกระทบกันดังมาจากทางเดินว่างเปล่า 2. เงาดำและภาพนักโทษ มีผู้เยี่ยมชมเล่าว่า เห็นเงามืดเคลื่อนไหวไปตามผนัง และบางครั้งเห็นร่างนักโทษในชุดคุกเก่ายืนมองอยู่ในห้องขัง 3. วิญญาณผู้คุม บริเวณทางเดินไปยังลานประหาร มีรายงานว่าผู้คนมักจะเห็นเงาร่างของผู้คุมเดินตรวจตา ทั้งที่บริเวณนั้นปิดตายมานานแล้ว 4. เด็กสาวปริศนา ที่บันไดกลางมีคนพบเห็นร่างของเด็กหญิงคนหนึ่ง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของนักเรียนที่เคยถูกส่งมาอยู่ที่นี่ในยุคที่เรือนจำถูกดัดแปลงเป็นโรงเรียนอุตสาหกรรม 5. การโจมตีจากสิ่งที่มองไม่เห็น เรื่องนี้น่ากลัวที่สุด หลายคนโดยเฉพาะผู้หญิงเล่าว่าถูกผลัก ถูกข่วน หรือแม้กระทั่งถูกดึงผม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ เหตุการณ์เหล่านี้บางครั้งยังทิ้งร่องรอยบาดแผลเอาไว้จริงๆด้วย นอกจากนี้ อากาศที่เย็นลงอย่างกระทันหัน และการรบกวนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น กล้องหรือเครื่องบันทึกเสียงที่หยุดทำงานกระทันหัน ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในการสำรวจเรือนจำ ทุกวันนี้เรือนจำโบราณจีลองถูกอนุรักษ์ไว้ และเปิดให้ประชาชนเข้าชม โดยเฉพาะทัวร์ผีและกิจกรรมสืบสวนเรื่องราวอาถรรพ์ที่จัดขึ้นตอนกลางคืน ผู้เข้าร่วมจะได้เดินเข้าไปในห้องขังแคบๆ สัมผัสกับบรรยากาศอันกดดัน และบางทีก็อาจจะเผชิญกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลายคนบอกว่าการเข้าทัวร์ผีที่เรือนจำจีลอง เป็นประสบการณ์ที่ทั้งตื่นเต้น และน่าขนลุกที่สุดในชีวิต เพราะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นความรู้สึกจริง ๆ ที่ได้สัมผัสกับพลังงานเก่าแก่ของสถานที่ที่เคยเป็นแหล่งแห่งความเจ็บปวดและความตาย ส่วนตัวมองว่าเรือนจำโบราณจีลองไม่ได้เพียงแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวผีสาง แต่เป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่สะท้อนด้านมืดของประวัติศาสตร์ออสเตรเลีย เป็นหลักฐานที่บอกเล่าถึงวิถีชีวิตของนักโทษ ผู้คุม และผู้คนที่เคยติดอยู่ในวงล้อแห่งความทุกข์ทรมาน การไปเยี่ยมชมคงไม่ได้แค่เพื่อความสนุกขนหัวลุก แต่ยังทำให้เราได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของระบบยุติธรรม และชีวิตของคนในสมัยก่อนอีกด้วย และถ้าใครเป็นสายชอบล่าท้าผี หรือหลงไหลในสถานที่อาถรรพ์เรือนจำจีลองก็น่าจะเป็นหนึ่งใน must visit ที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว อยากให้ลองไปสักครั้ง แล้วคุณอาจกลับออกมาพร้อมคำถามว่า สิ่งที่เราเห็นและได้ยินที่นั่น มันคือเรื่องจริง หรือแค่ภาพลวงตากันแน่